ในตอนที่3นะคะ ในตอนที่3 ตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างที่5นะคะ 121 คูณกับ 11 ยกกำลัง6สามารถทำให้ 121 เป็นหาร 11 ได้ไหม ได้ไหมเอ่ย 121 คือ 11 คูณ 11 ก็คือ 11 กำลัง2นั่นเองนะคะ ดังนั้นครูจะเปลี่ยนนะคะ จาก 121 นะ ครูจะเขียนเป็น 11 กำลัง2นะคะ 11 กำลัง2 คูณกับเลขเดิมของเราก็คือ 11 กำลัง6ไม่ต้องย้ายไปไหน ใช่ไหมคะ ฐานเท่ากันคูณกัน ฐานเท่ากัน คูณกันนะคะ จับเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ เอา 2 บวกกับ 6 ได้ 11 กำลัง 8 จบแล้ว ง่ายไหม ง่ายมากนะคะ ตัวถัดมา ปึ๊บ เกือบจะเท่ากัน ฐานเกือบจะเท่ากัน แต่มันเป็นอะไรคะ บวกกับลบ ถูกไหม จำนวนเต็มบวก บวกกับจำนวนเต็มลบนะคะ ดังนั้นเราทำให้จำนวนเต็มลบเป็นจำนวนเต็มบวกซะ เพราะว่าเราไม่สามารถทำให้จำนวนเต็มบวกกลายเป็นจำนวนเต็มลบได้ ถูกไหมคะ อ่ะ ทำเลย ทำไงนะ ทำไงนะ อยากให้ 12 เป็นบวกก็ดึง 12 มาคูณกับลบ 1 แล้วยกกำลัง 10 จะเขียนไว้ตรงไหน เขียนไว้ตรงนี้ไหม ผิด ถ้าเขียนไว้ตรงนี้ พอกลับเข้ามาคูณแล้วมันจะได้แบบนี้ ซึ่งมันไม่เหมือนเดิม ถูกไหม นะคะ ดังนั้นต้องเขียนว่าทั้งหมดยกกำลัง10 ทั้งหมดยกกำลัง10 เพราะในโจทย์เดิมของเราลบ 12 เห็นไหมมันอยู่ในวงเล็บทั้งลบแล้วก็ทั้ง 12 เลย ดังนั้นตัวที่ยกกำลัง10ด้วย ลบก็ต้องยกกำลัง10ด้วยนั่นเอง โอเคไหมคะ พอเขียนแบบนี้ปุ๊บ อ่ะ กระจาย เลขชี้กำลังเข้าไป ใช่ไหม มีในวงเล็บคูณกัน2ตัว ใช่ไหมคะ สมบัติข้อหนึ่งอ่ะ สมบัติข้อหนึ่ง สมบัติข้อหนึ่ง อะไรนะ เขาบอกอะไรนะ AB ยกกำลัง m สามารถกระจายเป็น a กำลัง m คูณ b กำลัง m นะ ครูเหมือนใช้ตัวแปรไม่เหมือนเดิมเลย ในสมบัติมันเป็นกำลัง n เนาะ ไม่เป็นไร เรียนคณิตอย่ายึดติดตัวแปรนะลูกนะ อ่ะ กระจายเข้าไปปุ๊บ ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่คะ ลบ1ยกกำลัง10 คูณกับ 12 ยกกำลัง10 นะ ดังนั้นตัวนี้ครูไม่เขียนแล้วนะ ครูจะเขียนตัวนี้แล้วนะ ไปปุ๊บแบบนี้เลยนะ เป็นลบ1กำลัง10 คูณกับ 12 คูณกับ 12 ยกกำลัง 10 แล้วก็คูณกับ 12 ยกกำลัง 9 ตัวที่จะสามารถรวมฐานกันได้ก็คือฐาน 10 2 ฐานเท่ากันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันแล้วรวบเหลือฐานเดียวคือ 12 แล้วก็จับ 10 บวกกับ 9 ซะ โอเคไหม ตัวลบ 1 กำลัง 10 ลบ 1 กำลัง 10 คิดเลยดีกว่า ลบ 1 ยกกำลัง 10 ได้เท่าไหร่ ลบ 1 คูณกัน 10 ตัวได้เท่าไหร่ ดูนะ ค่อยๆดูนะ ลบ อะไรก็แต่ แล้วแต่ถ้ามันติดลบยกกำลังคู่จะกลายเป็นบวก ดังนั้นมาดูตัวนี้ 1 ยกกำลัง 10 จะได้เท่าไหร่คะ 1 คูณกัน 10 ตัวได้ 1 1 คูณกัน 100 ตัวได้ 1 1 คูณกัน 1000 ตัวได้ 1 ดังนั้นตัวนี้ได้ 1 โอเคไหม 1 คูณกับ 10 ยกกำลัง 19 ก็ได้ 1 คูณกับ 12 ยกกำลัง 19 ก็ได้ 12 ยกกำลัง 19 โอเคไหมคะ ง่ายไหม ง่ายไหม แต่เห็นว่าโจทย์ที่ครูยกตัวอย่างให้มีหลากหลายรูปแบบเลยที่จะเอาไปใช้นะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือไอ้พวกวงเล็บอะไรต่างๆนี่แหละ นะ ค่อยๆดู อ้าว เริ่มมีเยอะละ เริ่มเยอะละ ตัวถัดไป ตัวถัดไป ปึ๊บ 3 ตัวนี้ 3 ตัวนี้ 3 ตัวนี้ ไม่มีฐานไหนเลยที่เท่ากัน ดังนั้นนักเรียนต้องคิดแล้วว่าจะทำให้ฐานให้มันเท่ากันเนี่ย คือฐานเป็นอะไร เป็นลบ25ไหม ตัดได้เลยเนาะ เพราะมันเป็นเลขที่มันแบบทำยาก ลบ5ไหม หรือว่า5 อะไรคะ ทำเป็นฐาน5นะ ดังนั้นไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ย ไปเขียนรอไว้เลยก็ได้นะ ไม่ต้องทำอะไรมัน ดังนั้นไอ้2ตัวเนี้ยต้องทำนะคะ ต้องทำนะ อ่ะ เริ่ม ตัวนี้ทำให้เป็นฐาน5 ดังนั้นต้องทำ25เป็นบวก 25คูณอะไรได้ลบ25คะ 25คูณลบ1 เลขชี้กำลังมันไม่มีทั้งหมดเลขชี้กำลัง ดังนั้นเราไม่ต้องใส่วงเล็บแล้วก็ทั้งหมดอย่างนี้นะ ไม่ต้องนะ นะคะ อ่ะ แล้วก็5กำลัง2ได้25ถูกปะ25เกิดจาก5คูณ5แล้วก็ลบ1ดังนั้นตัวที่มันเป็นลบ25เนี่ย ลบ25เนี่ย ครูจะเขียนเป็นลบ1คูณกับ5กำลัง2นะ ลบ1คูณ5กำลัง2เสร็จแล้วนะ ตัวถัดไป ลบ5ทั้งหมดกำลัง5เอาอีกแล้วทั้งหมดกำลัง5เห็นไหมต่างจากข้อที่แล้วนะ อันนี้ทั้งหมดอยู่กำลัง5ทำเหมือนกันเลยเอาลบ1แยกกับลบ5แล้วก็ทั้งหมดกำลัง5กระจายลบ5เข้าไปไปหาลบ1แล้วก็ไปหาฐาน5ดังนั้น ลบ5ทั้งหมดอยู่กำลัง5ครูจะไปเขียนเป็นอะไรคะ ลบ1กำลัง5คูณกับ5กำลัง5โอเคไหม โอเคเนาะตัวสุดท้ายไม่ต้องทำอะไรเลยคูณอยู่กับ5กำลัง3คราวนี้เราต้องจับคู่กันว่าฐานเท่ากัน คูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันเนี่ย สามารถรวมฐานได้ไหนได้บ้าง จากที่นักเรียนมองเนี่ยฐาน ที่มันซ้ำกันเนี่ยมีกี่ฐาน มีฐานลบ1ถูกปะกับฐาน5ที่มันมี3ฐานถูกปะเอาฐานลบ1ก่อนนะ ฐานลบ1มี2ตัว คูณกันนะไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนมันก็สามารถสลับที่ได้นะการคูณถูกไหม ดังนั้นเรามองรวบเลยนะคะลบ1กำลัง1คูณกับลบ1กำลัง5ฐานเท่ากันคูณกันจับเลขชี้กำลังมา บวกกันนะคะรวบเหลือฐานเดียวแล้วจับอะไรบวกอะไรคะ ตัวแรกเนี่ยมองไม่เห็นมันคือเลขชี้กำลังอะไรคะ1นะ1ตัวที่2คือ5คูณอยู่กับฐาน5บ้างฐาน5เรามี3ตัวเลย3ตัวฐานเท่ากันคูณกันนะคะฐานเท่ากันหมดเลย3ตัวนี้คูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันดังนั้นรวบเหลือฐานเดียวแล้วก็จับ2บวก5บวก3ถูกไหม นะคะ ลบ1กำลัง6เขียนไว้ก่อน5กำลังอะไรคะรวมกันแล้ว2บวก5เป็น7 7บวก3เป็น10ลบ1กำลัง6ได้เท่าไหร่ ลบ1ยกกำลังคู่ได้1 1คูณ5กำลัง10ก็ได้5กำลัง10จบแล้ว โอเคไหมข้อนี้ ง่ายมากนะคะ แบตครูก็ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะจนถึงแบบฝึกหัดที่ เป็นงานที่2ของเราเลยนะคะเป็นงานที่2นะ ตัวนี้เป็นตัวแปร แต่ครูถามว่า 2a กำลัง3 b กำลัง n บวก1มันทำอะไรกันอยู่คะ การเขียนติดกันแบบนี้คือการ คูณนะ ตัวนี้ก็คูณกันนะคูณกันหมดเลยดังนั้นถ้ามันคูณกันหมดเลยหนูมีหน้าที่หาฐานเดียวกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกัน นะคะแต่ที่เห็นเนี่ยมันจะมีสัมประสิทธิ์สัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลขนะคะแล้วก็ตัวแปร สัมประสิทธิ์เนี่ยตัวเลขที่เห็นเนี่ยคือ5กับ2ถามว่า5เปลี่ยนเป็นฐาน2ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม ไม่รู้ว่าอะไรยกกำลังเท่าไหร่แล้วได้2ไม่มี2เปลี่ยนเป็นฐาน5ได้ไหมก็ไม่ได้ดังนั้นถ้าเปลี่ยนไม่ได้มันทำอะไรกันอยู่ คูณ ดังนั้นจับมาคูณกันเลยค่ะ5คูณ2เป็น10เห็นไหมถ้าเปลี่ยนฐานไม่ได้ก็จับมาคูณกันจบไม่ต้องคิดมากนะคะไม่ต้องคิดมากนะตัวถัดไปฐาน A ฐาน A มี2ตัว ตัวที่1คือมีเลขชี้กำลังเป็น3ตัวที่2คือมีเลขชี้กำลังเป็น2เห็นไหมรวบเหลือฐานเดียว ต่อไป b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  ปึ๊บก็มี2ตัวเหมือนกันแต่เลขชี้กำลังดูยุ่งยากเนาะอันแรกเป็น n บวก1ฐานเท่ากันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันบวกกับอันหลังเป็นบวก 4n ลบ1คิดเลข10เขียนเหมือนเดิม a กำลัง3บวก2เป็น a กำลัง5 b กำลัง n บวก1บวก 4n ลบ1ตัวแปรบวกกับตัวแปรตัวเลขบวกกับตัวเลข การบวกคือการเพิ่มจำนวนถามว่า 1n บวกกับ 4n ได้เท่าไหร่ 1n บวกกับ 4n ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ ได้ 5n ต่างจากคูณนะถ้าคูณ n คูณกับ 4n ได้ 4n กำลัง2อันนี้ต่างกันนะนักเรียนชอบสับสนมากเลยนะคะต่างกันนะคะ ครูจับตัวนี้มาบวกกับตัวนี้ได้ 5n บวก1กับลบ1กลายเป็น บวก1กับลบ1กลายเป็น0นะคะ 10ab ไม่ใช่ฐานเดียวกันสักตัวเลยนะคะไม่รวมกันไม่ได้แล้วก็ตอบแค่นี้จบค่ะเห็นไหม ดูยุ่งเหยิงไหมแต่ทำ2บรรทัด เห็นไหมคะนักเรียนพอเห็นนักเรียนเห็นตัวแปรปุ๊บนักเรียนจะมีความกลัว อย่าไปกลัวมอง concept ของเราเลยนะคะที่เราสามารถใช้สมบัติกับเลขยกกำลังได้ใช้ไปเลยนะคะอย่ากลัวนะ แต่ไปข้อ4ไม่ใช่ข้อ4สมบัติที่4สมบัติที่4นะคะสมบัติที่4เหมือนเดิมใช้นิยามอธิบายก่อน ว่าทำไม ถึง ฐานเท่ากันหารกันแล้วจับเลขชี้กำลังมาลบกัน ขอเขียนเป็นเศษส่วนนะตัวบนหารด้วยตัวล่างนะ2กำลัง6คือ2คูณกันกี่ตัวคะนักเรียน ตามนิยามตามนิยาม ดีๆนะตามนิยาม2กำลัง6คือ2คูณกัน6ตัว 2กำลัง4คือ2คูณกัน4ตัว ถ้ามันเป็นเศษส่วนอย่างนี้บนเหมือนล่างล่างเหมือนบนสามารถตัดได้ไหม ตัดได้ ตัดได้ตัดได้ ตืดตืดตัดเป็น1คูณกับตืดตืดตัดเป็น1ตืด1 1 1คูณกัน4ตัวก็ยังได้1ดังนั้นที่เหลือคือ2คูณกัน2ตัวตามนิยาม2คูณกัน2ตัวคือ2กำลัง2เห็นไหม ซึ่งถ้าเราใช้สมบัตินะนักเรียนเราไม่ต้องมากระจายอะไรแบบนี้เลยเราเห็นฐานเท่ากันแล้วหารกันหารกันเขียนแบบนี้ก็ได้ เขียนแบบนี้ก็ได้โอเคไหมเขียนได้2รูปแบบฐานเท่ากันหารกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันถ้าเขียนแบบนี้ให้เอาตัวหน้าลบด้วยตัวหลังแต่ถ้าเขียนแบบนี้ ให้เอาตัวบนลบด้วยตัวล่างโอเคนะ เห็นไหม6ลบ4ก็ได้2เห็นไหมไม่ต้องมากระจายแบบนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นข้อต่อๆไปจะใช้เป็นสมบัติแล้ว นะคะ สมบัตินะสมบัติสมบัติสมบัติ ข้อแรกก็ฐานไม่เท่ากันเลยแต่เรามีประสบการณ์จากข้อที่เราแล้วมาแล้ว ทำ27ให้เป็นฐาน3ได้ไหม27มันคือ3คูณกันกี่ตัวคะ3คูณ3เป็น9 9 9คูณ3เป็น27ดังนั้น27เกิดจาก3คูณกัน3ตัวนะคะ3คูณกัน3ตัวคือ3กำลัง3นั่นเอง ครูก็จะเปลี่ยนจาก27เป็น3กำลัง3แล้วเลขชี้กำลังเดิมมันคืออะไรคะ2ก็ต้องเขียนทั้งหมดยกกำลัง2นะ หารด้วยขอเขียนหารแบบนี้แล้วกันนะคะ จะได้ใกล้เคียงกับสมบัตินะ หารด้วย3กำลัง3หารด้วย3กำลัง3อุ้ยแบตก็จะหมดสู้ชีวิตมากนะคะ อ่ะ ฐานเท่ากันแล้วแหละหารกันแล้วแหละแต่เลขชี้กำลังยังเอามาลบกันไม่ได้หรอกเพราะอีตัวบนเนี่ยมันยังเป็นเลขชี้กำลังซ้อนอยู่ซึ่งเลขชี้กำลังซ้อนมีสมบัติข้อหนึ่งที่กล่าวไว้ว่า a กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n นำเลขชี้กำลังมา คูณ กัน โอเคไหมดังนั้นเอาอะไรคูณอะไรคะ3คูณ2ใช่ไหมได้กำลังอะไรคะ6เห็นไหมเลขชี้กำลังเป็นตัวเดียวแล้วนะคะรวมเป็น1รวมเป็น1หารด้วย3กำลัง3ฐานเท่ากันหารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันเอา6ลบ3ได้3กำลัง3นั่นเองซึ่ง3กำลัง3คืออะไร27ถูกปะ จบ นะคะจบแล้ว โอเคไหม เดี๋ยวแค่นี้ก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวต่อตอนหน้านะลูกนะ